สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักเช่นเคย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ พี่น้องขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ พี่น้องจ๋าพี่ใจจะพามาสรุปซีน้อยของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะก่อนจะไปสรุปแล้วก็ฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า โอเคแล้วก็มาสรุปเลยเนาะใจเด่นรวมให้ที่เจ็ดแปดเก้านะคะเพื่อนจ๋า พอเฉพาะกิจผลที่ออกนะคะเก้าหนึ่งสามแปดเจ็ดนะคะเพื่อนจ๋าแปดเจ็ดก็ไปออกอยู่ในตารางเออในชุดรวมนะคะพี่น้องจ๋า แปดเจ็ดเนาะอยู่ในตารางไอชุดรวมนะคะส่วนตารางก็ ไม่มีนะคะเก้าหนึ่งสามไอพี่ใจก็ไม่มีนะคะหลุดไปนะคะ ส่วนวิ่งรูดก็หลุดนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับน้อยพิเศษนะคะผลที่ออกสองหกหก สองเจ็ดค่ะเพื่อนจ๋า หกหกเราก็มีไหมหกหกพี่ใจมีให้ติดไว้ตรงนี้นะคะหกหกออกสอง ออกในชุดรวมนะเพื่อนจ๋า นะ เออ นะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็สองเจ็ดค่ะมาในเจ็ดสองมาในเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดสองแล้วก็ตรงกันกับชุดรวมด้วยนะคะก็เจาะให้สองเจ็ดเนาะ นะคะเพื่อนก็เข้าวิ่งรูดเจ็ดด้วยนะคะดินดีกับพี่น้องที่ใครวิ่งรูดด้วยนะคะแล้วก็ไปจับตัวเจาะด้วยนะคะ สำหรับปกติค่ะเพื่อนจ๋าผลที่ออกห้าสี่หนึ่งศูนย์แปดนะคะศูนย์แปดแปดศูนย์มาในชุดรวมมาในชุดเด่นรวมด้วยนะคะแล้วก็มาใน เด่นวิ่งรูดให้ด้วยนะคะตรงกันนะคะแล้วก็ สี่หนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าห้าสี่หนึ่งวันนี้ก็จะมาด้วย ได้สองเด้งเลยนะวันนี้เข้าเด่นศูนย์และสี่นะคะเข้าในวิ่งรูด ในชุดรวมก็เข้าสี่ นะคะ ห้าสี่เอาพพี่น้องพี่ใจไปใส่ดูซิสองอืมจะใส่หนึ่งเป็นสองสองตัว นะคะพี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เขียนผิดพี่น้องต้องดูด้วยนะถ้าพี่ใจเขียนผิดก็โอ้ยงงจริงๆนะคะสำหรับอรอบ วี ไอ พี ค่ะพี่น้องจ๋ารอบ วี ไอ พี ผลที่ออกเจ็ดเจ็ดแปดแปดศูนย์นะคะเพื่อนจ๋าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะเพื่อนจ๋า อ่าเข้าอีกแล้วแต่เป็นตัวกลับนี่กลับให้ด้วยเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะอันนี้แปดเจ็ดอยู่นี่เจ็ดแปดอ่าอยู่นี่นะคะเพื่อนก็จัดให้ทั้งสองชุดสองตัวเลยนะคะแล้วก็แปดศูนย์พี่น้องจ๋าเข้าในตัวตรงนะคะตัวแปดเข้า สองตัวเลยนะแปดนี่เข้าสองรอบนะคะ สำหรับอ่าเด่นวิ่งรูดถ้าใครจะจับเฉพาะเด่นข้างบนเด่นรวมนะ เจ็ดมาพี่น้องแปดมานะคะเพื่อนๆเจ็ดก็มาอีกรอบนะคะแปดมาเนาะนี่เจ็ดมาตั้งสามรอบเนี่ยนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็แปดก็มาสองรอบนะคะสามรอบนะคะเพื่อนจ๋า ก็ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเราไปวันที่ยี่สิบแปดกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าวันที่ยี่สิบแปดพี่ใจก็ให้เด่นอยู่สี่ ห้า หกนะคะสี่กับเจ็ดนะห้ากับสอง หกกับเก้าเป็นตัวจับคู่ได้เลยนะคะในนี้เพื่อนๆแล้วก็เอามาประกอบเทียบกับตัวเด่นในนี้นะคะเพื่อนจ๋าตัวเด่นนะอันนี้พี่ใจก็จะแยกให้ว่าเน้นรูดเนาะเพราะบางทีตัวเด่นแยกรูดแยกรอบกับตัวเด่นรวมไม่ไม่ตรงกันก็มีนะคะเพื่อนแต่พี่ใจจะพยายามจับ ตัวชุดเด่น รวมกับชุดแยกเด่นรอบเนี่ยแต่ละรอบนี้ให้นะคะเพื่อนพี่น้องก็พิจารณาดูเอานะชอบตัวไหนอย่างถ้าเกิดว่า อย่างสี่สองก็ต้องเอาเจ็ดสองไปด้วยนะเพื่อนๆเจ็ดกับสี่เขามาด้วยกันบางทีก็มาด้วยกันแบบนี้นะคะ นี่อย่างนี้นะพี่พี่ใจสี่สามก็เป็นสี่แปดไปด้วยสี่หกก็ต้องเอาสี่เก้าเพราะว่าเขาชอบกลับหัว หลายคนชอบบ่นว่าโอ้ยทำไมชอบกลับหัวอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนก็พี่ใจกลับไปให้ เพื่อความปลอดภัยเนาะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะเพื่อนจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะวันนี้ไม่ได้ลงตารางให้นะเพื่อนๆจับเอาในนี้ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขารับชมพี่ใจอาจจะไม่ได้ว่างช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ไปหาใครหาเพื่อนช้าก็ขอโทษขออภัยนะคะจะพยายามไปนะคะเพราะเพราะว่างานประจำมันก็เยอะเนาะพี่ใจก็ขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ